สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ BMW f สิบ คันเดิมนะครับ คันนี้ทำอะไรครับ คันนี้เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะครับสำหรับพี่น้องหลายท่านนะครับ ถามเข้ามาว่า เอ๊ะวิธีการเปลี่ยนในรถยุโรปอย่าง BMW นะครับ รุ่นนี้นะครับ และก็รุ่นอื่นๆที่ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ ในปีผลิตใกล้เคียงกันสำหรับคันนี้นะครับ เอฟ สิบ นะครับ ใช้ใบปัดน้ำฝนของ Bosch นะครับ Aero Twin นะครับ เอ ห้า สอง สี่ เอส นะครับ ความยาวนะครับก็จะบอกรายละเอียดไว้ตรงนี้นะครับ หกร้อยห้าสิบ มิลนะครับ ใบยาวนะครับ หรือ ยี่สิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ มิล อยู่ที่ สิบแปด นิ้วครับ สิบหก ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับถอดนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการถอดให้พี่น้องได้ดูนะครับ สักหนึ่งใบแล้วกันเนาะ เอาใบยาวนะฮะ เดี๋ยวให้ช่างถอด ดึงขึ้นมานะครับ ดูนะฮะ ดูตรงช่างนะครับ เดี๋ยวช่างจะทำโน้มลงนะ กดลงนะฮะ โอเคครับ กดลงนะฮะ กดลงแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นไปข้างบนนะฮะ ขึ้นไปข้างบนทางด้านหลังคานะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ เนี่ยครับ ดึงออกมา เราจะเห็นว่านี่นะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวให้ช่างชี้ดูฮะ รูตัวนี้เสียบล็อกกับตัวนี้นะ รูตัวนี้เห็นไหมฮะ ส่วนตัวที่มันล็อกจริงๆก็คือตัวนี้ เห็นไหมฮะ ดูดีๆนะฮะ เขาจะมียา มียาเนี่ย มีเห็นไหม เงี้ยงล็อกตรงนี้ นี่ฮะ ลักษณะนะฮะ กดลงเป็นตัว L แบบนี้นะครับ หรือที่เรียกว่าเงี้ยงไว้ล็อก ทำให้ใบปัดน้ำฝนนั้นอยู่นะฮะ อ่ะ ลองใส่กลับให้สัก ลองใส่กลับ นี่ฮะ ดูดีๆนะครับ เนี่ยช่างจะกด กดลงไปนะครับ อ่า ค่อยๆเสียบ อ่า นี่ครับ เห็นไหม อย่างนี้เลยครับ เข้าไปล็อกในตำแหน่ง ตำแหน่งนี้นะฮะ เห็นไหม เขาจะมีเว้นไว้แล้วนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวจะให้ช่างลองใส่ใบปัดใหม่เลยครับ อ่า เดี๋ยวให้ถอดนะครับ ดูดีๆนะครับ ค่อยๆนะครับ ช่างค่อยๆไปนะ อ่า โอเคครับ ออกไปแล้วนะฮะ มันจะมีเงี้ยงล็อกอยู่นะฮะ นี่แหละฮะ เงี้ยงตัวนี้เป็นตัวล็อก เพราะฉะนั้นเราต้องกดลงนะฮะ เพื่อจะให้พ้นเงี้ยงตัวนี้ เดี๋ยวช่างจะใส่ใบปัดใหม่นะฮะ ดูนะฮะ ใบปัดใหม่ วิธีการใส่ก็นะฮะ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ใส่ลงไปในรูก่อนนะฮะ แล้วกด เห็นว่าในรูนะฮะ ใส่ในรูแล้วกด อ่า เห็นไหมฮะ ล็อกเรียบร้อย แค่นั้นเองครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ครับพี่น้องท่านใดลองไปทำกันดูนะฮะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ได้ลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ